โทษครับ
เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
นี่ไงเจละ
โทษทีครับพาไปตก
ไฟให้ตีกับพี่ก่อน
โทษทีครับ
จะมาแก้เหรอ
ที่อะไรไม่มีแก๊งแล้วสิไอ้สัตว์นะอะไร
เอ้ยทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ย
เสียงดังไม่เหรอเมื่อกี้อะไรนะเช็คกูป่ะ เช็คกูป่ะ
สวัสดีครับมี
426ครับ
ฮะไอ้หนุ่ม เมื่อกี้เช็คป่ะขับรถมาเสียงดังมาเลย
มึงไม่มีแก๊งนี่พี่เห็ดใช่ไหมมึงไม่มีแก๊งนี่ใช่ไหม
ตะโกนใส่รถคันเมื่อกี้ครับมึงครับ
ตะโกนข้างไหนมึงไม่มีแก๊งมึงระวังคำพูดหน่อยดิ พูดซีซัว
หน้าเด็กงั้นน่ะ
ทำไม
หน้าเป็นอย่างนั้นโดนทุบหน้ามาหรืออะไร
ส่งบอสไง
ใครก็ได้ครับเล่นกี่รอบก็ได้
ค่ะพี่
ว่าไงแวน
คือ5ชนะ5ติดต่อกันก่อนมันได้30 ล้านแต่ว่า
คือเซรินทำไมมาดูแลดูไว้ครับเนี่ย
หนูดูแลสองแก๊งเมื่อกี้หนูก็ยืนอยู่กับพี่ไง
เออไม่มอสเหรอ
ไอ้นี่เซริน
ไม่รู้เลย
สมมติเล่นชนะ5ติดถูกไหมจะได้30 ล้านแต่ถ้าเล่นอ่ะ
เห็นไอ้ดำยัง
ทุกรอบอ่ะถ้าสมมติไม่ได้30 ล้านก็ได้
หน้าเด็กเหมือนกัน
10 กล่องครับ
กี่กล่องนะ
ก็หน้าเด็กนะพี่ก่อนตามตรงแต่ละกาเหมือนกัน
พี่เด็กนานละน้อง
แล้วก็ตอนเล่น20 20เขา โอเคพวกมึง
งานอะไรโอ้เยอะเลยเฮีย
ไปนะ
โอ้เยอะ แม่งงานร้านเดียวแม่งหมดละ แม่ง
ก็หลุมแรกไงมันคนละล้านมันก็กดเลยใช่ปะล่ะ
เล่นฮาร์ปป่ะ
เล่นเจ้าเหรอ
อยากเจอแม่งชิบหายเลย
แต่เสียดายเนาะมันต้องไปจับฉลาก
อยากเจอลูกี้ชิบหายอ่ะ
เจอกันเลยค่ะ
เซรินบอก ตรงบอกให้ตรงนี้เลยนะก็คือไม่ว่าจะเจอกับ แก๊งไหนก็แล้วแต่ด้วยไม่เล่น EMP เต็มนะ
ค่ะค่ะรับทราบค่ะ
ตามนั้น
ดูพี่ดูดิทำทรงปัก MP
อยากเจอแม่งชิบหายเลยอ่ะอยากเจอแผนแม่งชิบหายเลย
ไม่ได้อยากเจอแผนกูอยากให้น้องเจอ
พี่ก็ลองแป๊บนึงพี่
อยากเจอแบบว่าอยากเจอชุดแม่งชิบหายเลยอ่ะ พี่อยากเจอมันมากเลยเซริน
มาดิเท่าไหร่อ่ะมา
อะไรครับไม่ใช่แก๊งนี้นะ
อ๋อ
ดูดิอารมณ์ร้อนตลอดเลยอ่ะพี่ชุดขาวอ่ะ
แต่พอเราแบบว่าเป็นวัยรุ่นแบบหน้าหล่อคือเราก็ใจร้อนขึ้นไงพี่บัง
แต่พี่อยากเจอมันมากมันมาก
ใครครับพี่
แก๊งอื่นน้อง
อ๋อ
GC เหรอพี่เขาอยู่ตัวไหน
ไม่ใช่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 
ไอ้มาร์ทพูดไปเรื่อยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เหี้ยเดี๋ยวพวกกูเละ
เรียกเอ็กบอกว่า
มัดไม่ใช่มัดไม่ใช่มัดไม่ใช่มัด ไม่ใช่ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ GC ไม่
ไปเออได้ไป
เออคอยตอบเราให้นะพี่บังผมดูให้นะพี่เด้อ
ไม่มีเลยครับ GC ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
GC มาเนี่ย
ก็ไม่ใช่แก๊งเราก็อาจจะเป็น GC ไงเพราะ GC เขาอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ GC ไม่ใช่ GC
GC เอ็กมันบอกอยากหัว GC อ่ะ
ไม่ใช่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 
เอ็งคิดว่าพวกพี่จะพูดปะล่ะ
ไม่หมายถึงถ้าจะเล่นอ่ะเล่นได้เล่นปกติอ่ะ
ไม่เล่นเลยไม่เล่นไม่เอาไม่เอา
ไม่เล่นไม่เล่นไม่ใครเล่นกับพวกมึงกูไม่ได้อยากเจอพวกมึง
โอเคครับพี่
เออใครอยากเล่นกับพวกมึง
ผมมาตามหาพี่จอห์นวินนะครับพี่
จอห์นวิน
ไอจอห์นวินมันทำไมวะ
เขาจะเดิมพันหมัดกับผมอ่ะไม่อยู่
อ้าวมีเรื่องแล้วอย่างงี้เหี้ย
มึงยังกับเพจอยู่เลย
ฮัลโหลครับพี่บัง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 พี่
เฮ้ยหาท่า
ครับเดี๋ยวไปหาครับเดี๋ยวไปหาครับ
ยืดแม่งเลย40ยืดแม่งเลย
อะไรผมแชทมาละเดี๋ยวพี่จะเร็วนะเรายืนรอกี่ทีเมื่อกี้
เฮ้ยให้ดาวพูดไหม
พี่ตามพี่ดำมาเลย
พี่ดำอยู่ไหนวะคุณแค่เขาน่าจะแพ้เสียไอ้ดำกันดิฮัลโหลมึงอยู่ในเมืองพอดีเลยมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงมาแลนเหลืองด่วนๆดิ
มีเรื่อง
อยู่ไหนเพื่อนมาแลนเหลืองดิมาแลนเหลืองหน่อยกูมีไม่มึงฟังกูนะคือกูจะมาถ่ายโดนวิชั่นใช่ไหม
เขาอยู่ไหนพี่
กำลังมา
ทำงานพี่ฮัลโหลแวนว่าไงแวง
รถหลังเลี้ยวทางผมไม่ขึ้นอ่ะทำไงอ่ะพี่มันต้องแค่ผมไปเปิดปิดใหม่แล้วนะ
เปิดปิดใหม่เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปส่งไปให้ดูว่ามันต้องเปิดตรงไหนแป๊บนึงแป๊บนึงนะเดี๋ยวบอกมึงก็ได้เข้าไปที่ตั้งค่าเข้าไปได้บอกก่อนนะแบทบอกก่อนนะแดดบอกก่อนนะแดดบอกก่อนแดดบอกตั้งค่าแป๊บนึงนะเข้าไปที่ stream
stream
แล้วก็หัวข้อการตั้งค่าวิดีโอตามต้องการติ๊ก2อันเลย
อะไรวะไหนวะ
หัวข้อใหญ่ที่2อ่ะเห็นปะ
อ๋อ
เผยแพร่วิดีโอตามต้องการเสมออ่ะลองติ๊กดูลองติ๊กดูแล้วหายไหมลองเช็คดูของพี่มันหาย
ต้องเปิด stream ขึ้นใหม่ป่ะหรือไม่ต้อง
ต้องเปิดกับ stream ขึ้นใหม่ไหมถ้าอยากให้ถ้าเกิดว่ายังไม่ขึ้นใช่ป่ะเข้าไปอีกอันนึงเข้าไปที่กาแป๊บนึงนะแป๊บเข้าไปที่เนื้อหาตัวสร้างวิดีโออันแรก
สร้างวิดีโออ่ะ
มันจะเป็นรูปตามันจะเขียนรูปตาปิดอยู่เห็นป่ะตากระบาดอ่ะมึงต้องไปกดเปิดกดเผยแพร่ไปนั่นแหละ
คือผมต้องอ๋อคือถ้าผมขึ้นใหม่ปุ๊บมันก็เผยแพร่เลยปะ
แต่ถ้าเราขึ้นใหม่แล้วมันก็จะเผยแพร่อันต่อไปเลยแต่อันเก่าต้องไปกดเปิดเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดโอเค
แค่นี้พี่ thank you
คุณแคทรอแป๊บนึงนะครับ
เจ้าชู้ครับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ครับอันนี้ได้เรียกที่แลนเขียวไหมครับ
ใช่ครับช่างซ่อมคันไหนก็ได้ครับช่างกระเป๋าอะไรครับเดี๋ยวผมโอนเงินไปให้
งั้นไม่เป็นไรครับซ่อมอีกคันไปแล้วครับโอเคครับ
อ๋อเขาจ่ายเงินยังครับช่าง
ซ่อมคันสีดำไปครับน่าจะของดูไว้ครับ
เขาจ่ายเงินยังครับ
แต่ ไม่จ่ายเลยครับ
ช่างกระเป๋าอะไรครับเดี๋ยวผมจ่ายให้
ให้กระเป๋า61ครับ
61เหรอครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับ
พี่ดำอยู่ไหนนี่พี่ ฮะลูกกี้ทำไมคืนบ้านวะพี่
เฮ้ย
ลูกกี้คืนบ้านเหรอ พี่พักเหรอลูกกี้พักแก๊งเหรอ
เนี่ยตังค์มาจากไหนอะ
ตอนแรกมันยุบเลยนะลูกี้อ่ะ
ผมต้องการรถคืนครับพี่
เอาตังค์จากไหนเอาตังค์จากไหนมาเอาคืน
ตังแก๊งแต่ผมต้องการรถ
ต้องการรถคืน
ตังแก๊งนี่มีเท่าไหร่ตังแก๊งเหลือเท่าไหร่วะ
ตังแก๊งเหลือ10 กว่าล้าน พี่ดำลูกกี้คืนบ้านพี่น่าจะพัก
แคทไปไหนวะ
ไม่เห็นแล้วคือไม่ ลูกี้ไม่ได้คืนบ้านลูกี้ไปยุบแก๊ง
อ่ะยุบเลยเหรอ
ใช่
ใช่ตอนแรกไม่ตอนแรก
ประกาศเนี่ย
ตอนแรกเมื่อวานยุบ
ทนแต่สภาพ
แล้วตอนก่อนรี6 โมงอ่ะ เขาประกาศไม่ยุบ
อ้าว
แล้วกูเข้ามาจะเห็นประกาศคืนบ้านอีกแหละ
ช่วงนี้
เวรกรรม
คือว่าไงเนี่ย
พี่ครับคุณแคท
ครับสวัสดีค่ะ
ดีครับ
13 นาทีที่รอ
สวัสดีค่ะฮะ
นาทีละ
มาตั้งนานแล้วนะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้ไอ้บังสรุปไงเนี่ยเมื่อกี้มึงบอกมึงรออยู่ไม่ใช่เหรอ
มาเราอยู่รอคุณแคท
คุณแคทถอดรองเท้าหน่อยครับถอดรองเท้าหน่อยครับคุณแคท
เด็กเขาบอกว่าคุณแคทเหม่อ
หายแล้วครับหายแล้ว
มาแล้วแต่แคทเหม่อ
เมื่อกี้คุณแคทเหม่อประมาณครึ่งชั่วโมงมั้งผมมายืนรออยู่อ่ะ
นานมากเลยแบบจะเอาเงินมาให้
ไม่แต่ผมจะมาต่อรองเรื่องอันนี้นิดนึงคือกรณีของวิชั่นเนี่ยผมยืมไป100 ล้านใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนค่าตัวชานมเนี่ย20 ล้านแต่กรณีของชานมอ่ะน้องอยู่ช่วยแก๊งได้แค่3 เดือนเองครับที่ผมจ่ายให้น้อง20 ล้านเนี่ย เพราะว่าน้องต้องไปฝึกงานต่อ คุณแคทพอจะแบบว่า ลดได้หน่อยได้ไหมครับ
ลดหน่อยได้ไหมหรอแต่ตอนแรกคือมันจากสกรู5 ตัวลดเหลือ20 ล้านแล้วนะคะ แล้วก็มันเหมือนแบบว่าเป็น สิทธิ์ขายอิสระให้น้องไปเลยอะ แล้วก็ปากแดงด้วยอีกอันนึงใช่ไหม แต่ว่าปากแดงนี่ก็คือยกให้แล้วก็ปืนสองก็คือสกรู5ตัวหรือว่าคือเป็นสกรูก็ได้นะคะ
จ่ายเลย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 
ไม่คืออย่างนี้คือตอนนี้พี่ติดคุณแคทเท่าไหร่
เมื่อวานผมให้ไปเท่าไหร่30 20 50ถ้ากับเหลืออีก70ถูกป่ะครับ
ใช่ค่ะ
อีก70 ล้าน
มันเป็นค่าตัวชานม20 ล้านใช่ไหมแล้วก็ค่ารถ50ใช่ไหมคือตอนนี้ครับคุณแคทคือผมอยากถ่ายรถคืนก่อนนะครับ
แล้วตอนนี้มีเท่าไหร่คะ
คือตอนเนี้ยผมจะมาปิดยอดไอเรื่องรถนะครับที่พี่ดำเขากู้ไปอะครับมันเหลือ50 ล้านใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ใช่คือถ้าผมจ่าย50 ล้านเนี่ยผมจะได้รถเอามาใช้ก่อนไหมครับ คือหมายถึงได้รถคืนเลยไหมครับ
คือนี่พี่จะบอกแบบนี้
เห็นต๊อบบอกว่า120แล้ว
ใช่เพราะว่าตอนแรกอ่ะเราเอาชานมเข้ามาทันทีเลยไงเข้าใจปะจริงๆอ่ะเราต้องจ่ายก่อนแล้วก็ ค่อยเอาน้องเข้าแก๊งแต่ตอนนั้นก็เลยบอกไปว่าจะจ่าย120ถึงจะเอาชานมไอ้ถึงจ่าย120แต่ขอเอาชานมเข้าก่อนแล้วถึงจะเอาวิชั่นคืนบอกว่าไปแบบนี้
ค่ะ
ถ้ากับว่าผมจะเอารถคืนได้ก็คือต้องจบ70ตรงนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้มีเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ผมถือมา50ครับ ที่ผมนะ
ไม่พี่ที่พี่มีที่ผมมีอีกไงที่ผมมีอีกไงอ้าวแต่ที่ผมมีแค่4นิดๆงั้นจ่ายแค่50ก่อนได้ไหมครับ
เพราะว่าตอนนี้คือ
จะไม่ครบอะค่ะ
คุณแคทน่าจะทราบแล้วว่ามันกำลังจะมีอันนี้ใช่ไหมครับ HAlf ใช่ไหม
กิจกรรมสภาใช่ไหม
ใช่ครับใช่คือแล้วตรงนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่
พอจะมีของอะไรที่แบบเอามาขายให้ใครได้ไหมคะแคทรับตามมูลค่า
เป็นงี้ได้ไหมครับคุณแคท ผมจ่ายให้คุณแคท70แต่เป็นเงินแดง20คุณแคทได้ไหมครับมีตั๋วให้ด้วย
ได้อยู่แล้วคุณแคทได้อยู่แล้ว
ได้ไหมผมจะได้แล้วก็มันจะได้ปิดไปเลย ใช่ครับใช่ใช่จะได้เคลียร์ตรงนี้ไปเลยเพราะ คืออยากได้รถจริงๆครับเพราะตอนนี้มันกำลังจะมีกิจกรรมสภานั่นแหละอย่างที่บอกครับ
ใครก็อยากช่วยนั่นแหละ
ใช่มันมีผลกับแก๊งผมมากเลยครับตรงเนี้ย
ช่วยหน่อยได้ไหมครับคุณแคท
ได้ค่ะได้ค่ะ
เป็น50
ก็เป็น50กับเงินแดง10เนาะ
50กับเงินแดง
50M 50M
เมื่อกี้คุณสกอตบอกว่า50กับ20ใช่ไหมเงินแดง
เป็น50เงินเขียว
10ครับ10
ช่วยหน่อยนะครับ ช่วยน้องหน่อยนะครับช่วยน้องหน้าเด็กเลยได้ไหมครับ
ทำไมมันลดลงล่ะ เมื่อกี้บอกว่าเงินแดง20ไม่ใช่หรอ
ล้อเล่นครับล้อเล่นครับคุณแคทเอาตามเนี่ยนะครับตามที่ผมตกลงไปเนี่ยนะครับจะได้เคลียร์ทั้งคู่ด้วย แล้วไม่ทราบว่าคนถือรถอยู่ไหมครับ
Thank you ขอบคุณครับ
แคทถือเองค่ะตอนนี้
โอเคครับงั้นเดี๋ยว คุณแคทมาเอาเงินเขียวก่อนก็ได้ครับ
มีเงินที่พี่ยืมสัก100 M ป่าวะ
คุณแค่เปล่าอะไรครับ
กระเป๋า495ค่ะ
ยังไงขอโทษที่มันล่าช้าด้วยนะครับคุณแคท
ไม่เป็นไรค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวไป เอาเงินแดงที่ตู้ล่างก็ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวไปโอนรถกัน
โอเคค่ะ
เดี๋ยวคุณแคทเบิกแล้วแวะโอนให้พี่ดำก่อนก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวผมไปรอที่ตู้ล่าง
น่าจะอยู่ที่พาวเดี๋ยวใครต้องไปพาว
อ๋อที่พาวไป โอเคครับเดี๋ยวไปโคโมดะนะครับคุณแคท เฮ้ยโคโมดะอยู่ที่พาวเหมือนกัน <laughs> มีรถไหมครับคุณแคทมีรถไหม เออรอที่บ้านนะพี่กับพี่ดำพี่บังมาเคลียร์ตรงนี้แล้วเดี๋ยวรีบกลับไป
ครับ
ฮัลโหลเมโล เนี่ยแบบไหนอะ แบบพี่มีแบบที่สองขายเอาไหม
เฮ้ยโทษพี่
เอาเธอมันต้องมีสองแบบ
พี่ดำมารถมาเป้าพี่พาคุณแคทไปด้วยพี่พี่ดำรับคุณแคทไปด้วย
เอามาเอามาเอามา
นี่คุณแคทไปกับพี่ดำก็ได้ครับ
อะไรนะอะไรนะเมโลว่าไงนะ
ไปพี่ดำก็ได้ครับ
อยู่อ่ะทำไมซื้อแบบเดียวอ่ะอย่างนี้มันไม่ได้นะต้องซื้อสองแบบนะ
ไปพาวก่อนนะพี่ไปพาวก่อนนะรถอยู่ในพาว
มันน่ารักเหมือนกัน เฮ้ย เอาขับคันนี้กลับให้เลยขับคันนี้กลับเลย
พี่ มีบัตรไหมครับเดี๋ยวผมขับไปซื้อบัตรให้ คุณแคทมีบัตรไหม
มีค่ะมีค่ะส่งมาแล้ว
อ๋อพี่ดำบอกเลขกระเป๋าเลย
ผมเลขกระเป๋า931ครับ
เดี๋ยวพี่บังไปกับพี่ดำก็ได้พี่เดี๋ยวผมไปเคลียร์เรื่องเงินให้
ไอ้บ้างขับกับกระแลนข่าวดิ
นะครับคุณแคท
สนุกไหมคะทำแก๊ง
เหนื่อยครับ เหนื่อยมาก
<laughs>
แต่สนุกดีครับน้องๆมันน่ารักดี
ใช่ใช่ ยิ่งตอนแก๊งเพิ่งสร้างนี่คือวันหนึ่งแบบ หลายสิบเรื่องเลยอะค่ะเจอมาแล้วแบบเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนไม่ได้หยุด
ใช่ครับใช่ใช่ แบบนั้นเลยครับ มีเรื่องทุกวันน่ะคุณแคทเอางี้ดีกว่า <laughs> มีเรื่องให้ปวดหัวทุกวันดีกว่าครับ
แต่ก็ดีแล้วจะได้ไม่เหงาค่ะ
ก็ถูกครับแต่ก็บางทีมันก็ปวดหัวเกินไปครับ กูมีตั๋วไหมเนี่ย คุณแค่กระเป๋าเลยนะครับ
กระเป๋า495ค่ะ
แป๊บนึงนะครับตั๋วแสนมันต้องกี่ใบนะคุณแค่200ป่ะหรือ20 200เนาะ
200ค่ะ
เดี๋ยวผมเอามาให้เพิ่มได้ไหมครับคุณแคทพอดีตู้ผมไม่พอแต่เดี๋ยวผมไม่ลืมครับไม่ลืมเดี๋ยวผมแวะเอามาให้คุณแคทกระเป๋าต่อสีอะไรนะครับ
495ค่ะ
ผมติดไว้50ใบนะครับเดี๋ยวผมรีบเอามาให้ครับ
ได้ค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมไปส่งที่แลนด์
ใช่
หมดปัญหาสักที แล้วตอนนี้ซาเวียเป็นไงครับลงตัวทุกอย่างเลยไหมครับ
ไม่หรอกค่ะมันก็แบบมีปัญหาปกติแหละ
ไม่แต่ชื่นชมนะครับครับ ความพยายามไม่เคยทำร้ายใคร
หรือเปล่าคะหรือว่ามีอยู่แล้วอีก50ใบที่เหลือ
อาจจะต้องไปรับครับ
งั้นไม่เป็นไรก็ได้ค่ะเท่านี้ก็ได้
อุ้ยจริงจริงเหรอครับเกรงใจยังเลย
ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าฉันน่าจะเอาไปแลกพวกสิทธิ์ใน black market อยู่แล้วน่าจะไม่ค่อยได้ใช้บัตร
อ๋อ
บัตรแลก
โอเคครับโอเคโอเคครับ
ถือว่าช่วยกัน
เฮ้ยขอบคุณมากครับคุณแคทใจดีสุดๆไม่ได้คุยกันนายเป็นแม่พระเหมือนเดิมนะครับนี่แน่นอนจริง
ๆไม่ใช่
ขอบคุณมากครับคุณแคทขอบคุณฝากคุณพี่ต๊อบด้วยครับขอบคุณครับครับผม พี่
อ่ะพี่กำลังจะเก็บ
กล้องพี่บินไหมเนี่ย
แบบกลับมาละเมื่อกี้นิดหน่อยมันตรึงอะไรไม่รู้